You're listening to K S Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
สวัสดีครับบอมครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับ
โอเคครับก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับทาง CPN ก็ก็มีการจัด ซี อี โอ Forum นะครับก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับสองประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือเป็นเรื่อง five year investment plan ของเขานะครับแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือ performance guidance ของปีนี้นะครับโดยคุณวรยาจิราธิวัฒน์ก็เป็น ซี อี โอ ท่านใหม่ที่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อช่วงต้นปีเนี่ยก็เป็นคนนำเสนอข้อมูลพร้อมกับ ซี เอฟ โอ คุณนภารัตน์แล้วก็ทาง ไอ อาร์ นะครับ หลังจากฟังเนี่ยเราก็มีมุมมองเป็นกลางถึงบวกเล็กน้อยนะครับก็ยัง maintain outperform rating target price ที่หกสิบห้าบาทนะครับก็เท่าที่ฟังเนี่ยดูเหมือนว่าในช่วงห้าปีข้างหน้าบริษัทยังมีอะไรที่จะต้องทำหรือว่าสามารถทำได้อีกเยอะมากๆนะครับจะมีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องในในสี่ core business platform ของเขา ซึ่งก็คือ retail นะครับ office hotel แล้วก็ residential นะครับโดย key หลักๆในการขยายของตัวบริษัทเนี่ยก็จะเป็นในในประเด็นของ mixed use project ซึ่งใน mixed use ในที่นี้หมายความว่าในในที่ดินหนึ่งแปลงที่เขามีการพัฒนาเนี่ยก็จะมีการใส่ business สองอย่างน้อยสองตัวในในสี่ตัวเนี้ยหรือว่าอาจจะมี new business อื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ย อยู่ในแปลงนั้นก็คือไม่ได้ทำห้างอย่างเดียวละอาจจะมีห้างพร้อมคอนโดหรือห้างพร้อมโรงแรมหรือมีทุกอย่างอยู่ในนั้นพร้อมกันอันนี้ก็คือจะเป็นการ สร้าง synergy แล้วก็ enhance value ของตัวการลงทุนนะครับโดยคอหลักก็คือจะมีการตั้งเป้าการเติบโตของรายได้ ซี เอ จี อาร์ เนี่ยในช่วงห้าปีก็คือปี สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบหก เนี่ยที่ที่ สิบสี่ ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ถ้ามาดูใน Line Business ครับบอมครับ
ครับผม
เขาก็จะมีการขยายในทุกๆธุรกิจแหละคอหลักๆก็ยังจะเป็น ห้างอยู่หรือ Retail ก็จะเพิ่มพื้นที่ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สองจุดสอง ล้านตารางเมตรในสิ้นปีที่แล้วเนี่ยมาเป็น สองจุดเจ็ด ล้านตารางเมตรในปี สองพันยี่สิบหก นะครับโดยถ้าเกิดไปดูในรายละเอียดเนี่ยนอกจากโครงการที่ประกาศออกมาแล้วทั้งจันทบุรีดุสิตเซ็นทรัลพาร์ค สยามสแควร์นะครับแล้วก็ Embassy เนี่ยเขายังจะมีมากกว่า สิบ โปรเจกต์ที่ยังไม่ได้ announce นะครับซึ่งรวมถึง G-Land แล้วก็ เอส เอฟ รวมถึงที่เวียดนามด้วยอันนี้ก็จะเป็นตัว core หลักก็จะมีการเติบโตแต่ว่าถ้าเกิดไปดูในรายละเอียดเนี่ยก็จะมีว่าเขาจะขยายธุรกิจอื่นอีกสามธุรกิจหลักของเขาเนี่ยในอัตราที่มากกว่านะครับซึ่งถ้าเกิดว่าไปดูทางด้านขวามือเนี่ยก็เป็น Office เนี่ย ก็จะขยายเพิ่มเติมจาก สามแสนสามหมื่น ตารางเมตรสิ้นปีที่แล้วนะครับเป็น ห้าแสน ก็คือจะเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลักๆก็จะมาจาก Dusit Central Park กับ Embassy Project แหละจะมีตัวพระรามเก้าด้วยแต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็จะเป็นหลังจากปียี่สิบหกไปนะนี่ก็จะขยายเยอะนะครับตัวโรงแรมเองนะครับก็จะมีการขยายมากเช่นเดียวกันนะครับก็จากระดับประมาณสักห้าร้อยหกสิบ คีย์ก็คือห้าร้อยหกสิบห้องเนี่ยจะเพิ่มเป็น สี่พัน ห้อง ตัวเนี้ยเพิ่มตั้ง
อือฮึ
หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หลักๆก็จะเป็นการเปิดโรงแรมเนี่ย สามถึงหก โครงการต่อปีซึ่งปีนี้เราอาจจะได้เห็นสักสองในช่วงปลายปีนะครับแล้วสุดท้ายตัว Residential ก็ขยายเยอะอีกจาก ยี่สิบสอง โปรเจกต์นะสิ้นปีที่แล้วจะเพิ่มเป็น หกสิบ โปรเจกต์นะสิ้นปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็ขยายตัวถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นสัดส่วนรายได้ณปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยก็จะเป็นมาจาก Retail เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Non Retail เนี่ย ยี่สิบแปด นะครับจาก ปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดเนี่ยอัตราส่วนตรงนี้มันอยู่ที่ แปดสิบสอง ต่อ สิบแปด นะฮะนี่คือเป็นเป็น business plan คราวนี้เงินที่จะใช้เนี่ยประมาณสัก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะครับใช้ปีหนึ่งประมาณสัก สองหมื่น ล้านคร่าวๆกลมๆนะครับในช่วง ห้า ปีข้างหน้าซึ่งตรงนี้บริษัทยังมั่นใจว่าเขายังจะสามารถควบคุม Net ไอ บี ดี อี ที่ต่ำกว่าในส่วนของตัว หนึ่ง เท่าเป็นสไลด์ถัดไปนะครับบอม
ครับ
ได้นะครับเพราะฉะนั้นในมุมของตัว balance sheet ก็ยังไม่น่าเป็นห่วงอันนี้ก็คือเป็นเป็นภาพ ของ five year plan คราวนี้ในเรื่องที่สองที่คุยกันก็คือเป็น business guidance ในปีนี้นะครับบริษัทก็มองจะฟื้นตัวเยอะ นะครับรายได้คาดว่าจะโต ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าก็ยังเป็นอะไรที่ต่ำกว่าปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิดประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่เหมือนเดิมนะครับ โดยคาดว่าในส่วนของรายได้เนี่ยปีนี้นะครับในไตรมาสที่สี่จะกลับไปอยู่ในระดับเดียวกันกับก่อนโควิดแล้วนะครับมันก็จะค่อยๆปรับเพิ่มขึ้นไปนะถ้าดูในรายละเอียดใน report ก็จะเป็นกราฟที่สามนะครับ โดยในส่วนของตัวที่จะโต เยอะๆเนี่ยก็จะเป็นตัวโรงแรมนะครับตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ retail ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่อาศัย สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการขาย asset เข้า REIT นะครับถ้าตลาดเปิดเขาก็พร้อมที่จะนำตัวสุราษฎร์แล้วก็อุบลที่เคย pending ไว้เข้ามาเติมแล้วก็ในอนาคตอาจจะมี asset ของตัว เอส เอฟ นะครับที่เพิ่งซื้อมาเนี่ยเข้ามาร่วมพิจารณาด้วยนะครับก็ ในภาพรวมๆเราก็ก็คิดว่ามีมุมมองกลางถึงบวกนะครับจากแผนนี้เพราะดูเหมือนว่าเขาจะมีอะไรที่ที่ให้ทำอีกเยอะนะครับรวมถึงทั้งที่ยังไม่ได้ announce ออกมาก็จะมีอะไรเข้ามาเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของ earning up cycle ตาม traffic แล้วก็ spending per per bill ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย รวมถึง new investment ใหม่ที่จะประกาศเข้ามาก็น่าจะทำให้เป็นตัว support ในส่วนของ recommendation ของเราครับปอมครับ
ครับ พี่โจครับ เรามาดูกันในรายสี่ สี่ บี ยู ที่เขาพูดมาเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขยายพื้นที่ residential hotel แล้วก็ต่างๆเนี่ยนะครับ พี่โจคิดว่า พี่โจคิดว่า สี่ ธุรกิจเนี้ย เป้าเนี่ยครับ เป้าก่อนนะครับ ธุรกิจไหนเขาอาจจะทำได้ ธุรกิจไหนดู challenge นิดนึงครับพี่
ครับก็ก็ชัดเจนนะครับว่าหัวใจหลักของตัว CPN ก็คือเป็นธุรกิจที่หนึ่งนะครับ Retail นะครับที่ดินเขาเตรียมไว้หลายปีแล้วแล้วก็ เท่าที่ที่ตามข่าวด้านนอกซึ่งบริษัทยังไม่ confirm นะอาจจะมีตัวที่ราชพฤกษ์นะครับที่ที่มีมีข่าวหลุดออกมาว่าเซ็นทรัลจะไปเปิดนะครับ และอาจจะมีแปลงอื่นที่เราทราบกันว่าแถวรังสิตเขาก็มีซื้อที่ดินแปลงใหญ่เป็นร้อยไร่มานะครับแล้วก็ที่ดินที่อยู่พระรามเก้าจาก G-Land รวมถึงที่ดินของ เอส เอฟ ที่เขาซื้อมาอีกอีกสามมุมเมืองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ธุรกิจนี้มีความพร้อมรวมถึงตรงเซ็นทรัลลาดพร้าวที่เลยไปนะครับตรงนั้นที่ตรงข้ามแดนเนรมิตเขาก็ก็อยู่ under เขาหมดเพราะฉะนั้นเราเห็นแล้วล่ะว่าที่ดินเขามีพร้อมแต่ว่ามันจะเปิดเมื่อไหร่ก็เขาต้องต้องดูในเรื่องของตัว speed ของ recovery ของโลก economy นะครับเป็นหลักเพราะเนี่ยตัวธุรกิจนี้เราไม่ได้กังวลมากนักก็คิดว่าเขาน่าจะเปิดได้ตามแผนแล้วก็มันก็เป็นการเพิ่มแม้ว่าจะเป็นตารางเมตรที่เยอะนะตั้ง
อืม
ห้าแสน ตารางเมตรแต่ว่าในมุมของตัว percentage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ของที่เขามีอยู่ในมือเนี่ยตัวเนี้ยน่าจะโอเคนะครับส่วน Office Building ก็จะเป็นอะไรที่ชัดนะครับว่าตัวที่จะเป็น contributor หลักก็คือ Dusit Central Park ซึ่งสร้างอยู่ แล้วก็ Embassy Project ก็กำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคิดว่า challenge ไม่ได้เยอะมากแม้ว่าเป้าจะโต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม แต่สิ่งที่
อืม
challenge ก็คือตัวโรงแรมนี่แหละ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้มีแค่สองโรงแรมนะครับที่พัทยากับที่
อืม
ตัวอุดรนะครับ ห้าร้อยหกสิบ คีย์จะเพิ่มเป็น สี่พัน นี่แบบ มันไม่ง่ายและจะเปิดปีหนึ่ง หก สามถึงหก โรงแรมเนี่ยในมุมของ การที่ที่เขาจะต้องหลีกจาก CENTEL หรือว่าจะให้ CENTEL มาเป็นผู้บริหารด้วยบ้างเหมือนที่เขาทำอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็ต้องคิดหนักแล้วก็ธุรกิจนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ได้รับผลกระทบจากโควิดค่อนข้างเยอะนะครับก็ก็อาจจะเป็นตัวที่
อืม
challenge ที่สุดนะครับในมุมมองของเรา ส่วน residential เองเนี่ย อีกห้าปีแล้วก็อีกสี่สิบ project นะครับก็ปีหนึ่งก็ตกแปด project เนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มากไม่ได้น้อยแต่ถ้าเกิดดู speed ในอดีตที่ผ่านมาก็อาจจะดู challenge เป็นลำดับที่สองนะครับเราคิดว่าไม่ง่ายนะครับแล้วก็ core หลักของ CPN ก็คือว่าเขาจะเปิดโครงการที่อยู่ใกล้กับห้างเขาอันนั้นน่ะจะสร้าง value ส่วนเพิ่มได้มากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการหาที่ดินอื่นๆที่มันไม่ใช่ติดกับห้างเนี่ย advantage ของเขาอาจจะลดลงก็ก็อาจจะเป็นอะไรที่ challenge รองลงมาครับก็เรียงตามนี้ครับบอก
โอเค ได้ครับ อ่ะ อย่างนี้พี่โจรบกวนสรุป recommendation นิดนึงครับ
ครับก็สำหรับ recommendation เรายังชอบ CPN นะครับในภาพพื้นฐานที่มีความแข็งแกร่งนะครับปีนี้ก็น่าจะฟื้นตัวชัดเจนนะครับก็ดูทาง business guidance ก็ก็ชัดว่าเขาจะคิดว่าน่าจะโตเยอะนะในมุมของเราเราคิดว่าน่าจะโตได้มากกว่านั้นอีกด้วยซ้ำไปนะครับก็ ถ้านักท่องเที่ยวกลับมาได้เร็วนะครับรวมถึงถ้าเกิดดูในรายละเอียดเนี่ย traffic แม้ว่าจะกลับมาไม่เท่ากับปี สองพันสิบเก้า แต่ spending per head เนี่ยก็คือคนที่เข้าไปมันเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นอาจจะไม่จำเป็นต้องมี traffic เท่าเดิมนะครับรายได้ก็จะกลับมาเท่าเดิมได้นะครับเอ่อ earning up cycle เราคิดว่างบ คิว สี่ จะที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะดีกว่า คิว สาม ชัดเจนเพราะ คิว สาม ก็ดูเหมือนจะขาดทุนในเชิง core operation หนึ่ง สอง สาม สี่ ถ้าดูตามกราฟ traffic แล้วก็ revenue ที่บริษัทคาดหวังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันก็จะเป็นค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับรวมถึงระหว่างทางก็จะมีการประกาศตัว new investment ทั้งที่เราทราบอยู่แล้วหรือเราอาจจะยังไม่ทราบนะครับเขาจะประกาศเพิ่มก็น่าจะเป็นตัว support ในส่วนของ valuation แล้วก็ recommendation เรายังเป็น outperform นะครับ target price สิ้นปีนี้อยู่ที่ หกสิบห้า บาทครับปอมครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคนั่นคือตัวแรกสุดตัวคือตัว CPN นะครับตัวที่สองกันนะครับสวัสดีครับพี่พิสุทธิ์
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเชิญเลยครับสำหรับงบ DTAC ครับ
อ่าครับงบ DTAC นะครับออกมาเย็นวันศุกร์นะครับแล้วก็มีประชุมนักวิเคราะห์นะครับก็เร็วๆก็คือกำไรต่ำคาดนะครับต่ำกว่าที่เราคาดนะครับ ปันผลเนี่ยเป็นไปตามที่เราคาดนะครับเรามีการปรับประมาณการและปรับราคาเป้าหมายนิดนึงนะครับแต่ยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายใหม่อยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ ไปที่งบเร็วๆนะครับกำไรสุทธิออกมาเนี่ยเห็นแล้วจะตกใจนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านนะครับโอ้โหปริ่มมากนะครับจากปกติที่อยู่ หกเจ็ดร้อย ล้านนะครับแต่ว่าถ้าเอารายการพิเศษนะครับกลับไปบวกกลับนะครับ สี่ร้อยสามสิบล้านแล้วก็มีรายการพิเศษอื่นๆเนี่ยกำไรปกติเนี่ย ที่จะทำได้ปกไปเรื่อยๆเนี่ยจะอยู่ประมาณสักห้าร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งห้าร้อยแปดสิบจริงๆก็ไม่ได้ดีนะครับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนนะครับอันนี้เป็นเพราะ ค่าใช้จ่ายโรมมิ่งที่ทำกับ ที โอ ที บนคลื่น สองพันสาม เนี่ยมันเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนอันนี้เป็นเพราะเรื่องของ ฤดูกาลในแง่ของการจับจ่ายใช้สอยและมีเรื่องของ iPhone เข้ามานะครับ แย่กว่าที่เราคาดเราคาดไว้หกร้อยเจ็ดสิบห้านะครับก็หายไปประมาณร้อยล้านนะครับต่ำกว่าที่เราคาดร้อยล้านเนี่ยครึ่งหนึ่งมาจากรายได้ที่โตช้ากว่าคาด นะครับ ประมาณสักห้าสิบล้านแล้วก็ค่าเสื่อมนะครับที่สูงกว่าที่เราคาดประมาณสักห้าสิบล้านนะครับ ก็คืองบไม่ดีนะครับแต่ดัน เงินปันผลออกมาตามคาดนะครับที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทต่อหุ้น นะครับ ครึ่งปีแรกจ่ายไปเท่ากันนะครับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับก็คือทั้งปีจ่าย สองจุดหนึ่ง นะครับ คิดเป็น payout นะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คิดเป็น yield ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็ไม่ได้เลวร้ายนะครับ แต่ตอนแรกที่เราเคยเล่าให้ฟังบอกว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับในแง่ของเงินปันผลแต่ก็ไม่มีนะครับก็ไม่รู้อาจจะเก็บเซอร์ไพรส์ไว้คราวหน้าหรือเปล่านะครับ ในแง่ของ operation บ้างนะครับตัว net add เข้ามา สามแสน นะครับก็ถือว่าไม่ไม่แย่นะครับ ผู้ใช้บริการเนี่ยสิ้นสิ้นปีอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ปีก่อนนะครับแล้วเพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อน นะครับแต่ อาร์ พี ยู ก็ยังลดลงอยู่นะครับอยู่ลดลง สี่เปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาท นะครับ ก็ยังการแข่งขันที่รุนแรงนะครับ ในแง่ของเป้าปีนี้นะครับผู้บริหารก็ยังมีมุมมองผมมองว่าเป็นบวกอ่อนๆนะครับก็คือคิดคิดว่ารายได้แล้วก็ อี บิทดา จะโตประมาณ ศูนย์ถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ CAPEX ลดลงจากปีที่แล้วนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับไอเป้าหมายของบริษัทเนี่ยก็ใกล้เคียงกับที่เราทำไว้นะครับแต่เราทำไว้เป็นขอบบนก็คือรายได้โตสาม อี บิทดา โตสามนิดๆนะครับ CAPEX อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆนะครับ มีการอัปเดต ตัวเดือนมกรานิดหน่อยนะครับก็คือผู้บริหารก็บอกว่าเดือนมกราก็ฟื้นตัวช้าอยู่ นะครับเพราะว่าเจอโอมิครอนเข้าไปนะครับแล้วก็มีการแข่งขันในแง่ของ postpaid เข้ามาเพิ่มนะครับ สำหรับสิ่งที่ทุกคนโฟกัสใน call ก็คือเรื่องของการควบรวมกิจการนะครับ ก็ไทม์ไลน์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับอย่างที่เราเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านั้นก็คือภายในมีนาก็จะรู้ว่าดีลจะจบยังไงนะครับแล้วก็ไตรมาสสองไตรมาสสามก็จะเป็นเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นแล้วก็การขออนุมัติจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การ tender offer แล้วก็เรื่องของการแลกหุ้นก็น่าจะอยู่ ช่วงไตรมาสสามปลายหรือไตรมาสสี่นะครับแล้วก็ ปีหน้าสอง สามก็จะเป็นเรื่องของการควบรวม ในแง่ของเอา operation มาควบรวมกันนะครับ สิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับก็คือหนึ่ง ราคา tender offer เนี่ยมันจะถูกปรับลดลงจากเงินปันผลที่จ่ายออกมาอันนี้เราเคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับราคา tender offer จะลดลงจาก สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก นะครับบาทลงมาเหลือ สี่สิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง บาทนะครับ อย่างไรก็ตามสัดส่วนการแลกหุ้นนะครับยังอยู่เหมือนเดิม นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็ตัว Telenor เนี่ยก็ยังบอกว่าอยากจะอยากจะถือหุ้นบริษัทใหม่อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะหรือหนึ่งในสามนะครับซึ่งถ้าเราลองคิดกลับเนี่ยไอ้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้า Telenor อยากจะได้เนี่ยเขาต้องเพิ่มสัดส่วนการถือหุ้นบน DTAC เนี่ย จาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อื้อฮือ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมาจากสองทางก็คือหนึ่งไปซื้อใน Tender ซึ่งก็ไม่รู้จะได้เท่าไหร่หรือสองซื้อในตลาดนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็น ผลดีนะครับกับคนถือหุ้น DTAC นะครับ โดยสรุปนะครับเราเชื่อว่าด้วยงบที่มันน่าผิดหวังนะครับแล้วก็ไม่มี dividend surprise นะครับราคา tender ก็ปรับลดลงนะครับราคาหุ้นวันนี้อาจจะอ่อนตัวลงนะครับแต่ถ้าอ่อนตัวลงจนต่ำกว่า สี่สิบหก จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับไม่ต้องคิดมากนะครับซื้อเลย นะครับเพราะว่าราคา tender อยู่ที่
โอ้โฮ เอ็น
สี่สิบหกจุดเจ็ด ผมจริงเรามองว่าราคา tender เป็นเป็นแนวรับด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าหลุดจากราคา tender มาเนี่ยผมว่าก็ไม่ต้อง คิดเยอะนะครับซื้อได้เลยนะครับ ตัว Catalyst ที่สำคัญที่จะดันให้หุ้นขึ้นเนี่ยถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยก็คือเรายังเชื่อว่าเขายังมีเงินปันผล ที่เก็บอยู่ในกระเป๋าอีกประมาณบาทหนึ่ง นะครับที่เป็น extra ที่จ่ายได้ก่อนที่จะควบรวมนะครับ เดิมเราคาดว่าจะเกิดไตรมาสนี้ถ้าไม่เกิดไตรมาสนี้ก็น่าจะเกิดไตรมาสสองปีนี้ ไม่ไตรมาสสี่ปีที่แล้วก็เกิดไตรมาสสองปีนี้นะครับอันที่สองดีลที่จะออกมาเนี่ยถ้าประกาศดีลก็น่าจะเป็นข่าวดี กับตลาดแล้วก็โดยเฉพาะถ้าประกาศดีลแล้ว Synergy Value ที่ประกาศออกมาด้วยเนี่ยเกิน สามพัน ล้านเหรียญเนี่ยผมว่าราคาหุ้นวิ่งทะลุราคาเป้าหมายเราได้สบายๆนะครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับ พี่สุครับผมขอ สองสาม คำถามครับ คำถามแรกเลยคือ เอ่อ ตัว หุ้นเนี่ยนะครับในฝั่งของตัว DTAC เนี่ยในงบที่มันเอาเอาเรื่องงบก่อนนะครับงบที่มันมีการรายงานออกมาเนี่ยมันจะสะท้อนไปที่ตัวอื่นๆได้บ้างหรือว่าไม่ได้ครับพี่
เอ่อก็ได้ได้ในเชิงที่ว่าตัวรายได้เนี่ยฟื้นตัวแต่ฟื้นตัวแบบช้าๆนะครับอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือ
อืม
ตัวเรื่องของการแข่งขันเนี่ยยังอยู่ นะครับแล้วก็ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็เปลี่ยนรูปเปลี่ยนเปลี่ยนรูปไปเป็นจาก prepaid ไปเป็น postpaid นะครับผมว่าอันนี้นี่คือคือสถานะของตลาดนะครับ
อืม
เราก็ทำงบออกที่เราทำ พรีวิวงบก่อนหน้านี้เนี่ยเราก็บอกแล้วมันไม่ดีสักตัว นะในกลุ่มสื่อสารนะครับแล้วเราก็ไม่เคยเชียร์หุ้นในกลุ่มสื่อสารเพราะว่าซื้องบนะครับเราซื้อเพราะท่าพิสดารแล้วก็ท่ายาก
บนงบ ใช่ ใช่
เท่านั้นนะครับไอตัวการแข่งขันเนี่ยมันยังไม่ดีหรอกนะงบก็ยังไม่ดีนะครับก็ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ คำถามที่สองครับพี่พิสุทธิ์สมมุตินะครับว่าวันนี้คือคือผมไม่แน่ใจว่าพี่พิสุทธิ์เห็นด้วยหรือเห็นต่างนี่เชิญเลยนะครับว่า จากนี้เป็นต้นไปอ่ะมันกลายเป็นว่า True กับ DTAC อ่ะมันจะเคลื่อนไหวไปพร้อมๆกันแล้วหรือเปล่ากลายเป็นว่าถ้างบ DTAC ไม่ดีเดี๋ยวมันดึง True ลงด้วยหรือว่าถ้างบ DTAC ดีดึง True ขึ้นไปจนถึงมันจะช่วงควบรวมไปเลยเหมือนลักษณะคล้ายๆกับ บี เอ็ม ซี แอล กับ บี อี ซี แอล ก่อนควบรวมเป็น บี เอ็ม อันนี้พี่พิสุทธิ์เห็นด้วยหรือเห็นต่างครับ
เอ่อผมผมมองอย่างนี้ครับ เห็นด้วยครึ่งหนึ่งเห็นต่างครึ่งหนึ่งนะครับเหตุผลคือถ้าดูราคาหุ้น
อืม
DTAC เนี่ยราคาหุ้น DTAC วิ่งทะลุ ทะลุราคา tender ไปแล้ว
ใช่
นะ tender คือ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดหก นะครับมันขึ้นไป สี่สิบแปด นะครับ True ยังไม่ถึงราคา tender
อืม
นะราคา tender True คือ ห้าจุดศูนย์เก้า นะตอนนี้ True น่าจะอยู่ประมาณใกล้ๆห้าบาท นะครับนั้นเนี่ยนี่คือความต่างกันอันที่หนึ่ง นะผมเชื่อว่า
อืม
เรื่องของ DTAC ที่วิ่งทะลุ tender เนี่ยเป็นเพราะว่า ตลาดเองก็คาดหวังว่าจะมี dividend surprise
ครับ
นะครับแต่มันไม่มีนะครับ
โอเค
True เนี่ยไม่น่าจะมี dividend surprise นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะวิ่งตาม ความคืบหน้าของดีล
อ๋อ อา โอเค
ตอนตรงนี้คือเรื่องที่มันต่างกันนะครับ
ครับเข้าใจ
แต่ถ้าถึงจุดหนึ่งมันวิ่งขึ้นไปเกิน tender ด้วยกันทั้งคู่หรือวิ่งเข้าไปชนราคา tender offer ด้วยกันทั้งคู่เนี่ยผมว่ามันก็จะวิ่งล้อไปกับพัฒนาการที่เกิดขึ้นจากดีลที่กำลังจะต่อเกิดมาต่อจากนี้ครับผม
โอเค ได้ ชัดเจนมากประมาณนี้ วันนี้ขอบคุณทางพี่พิสุทธิ์มากครับ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ